I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลก่อนที่เราจะไปชมข่าวลิเวอร์พูลนะครับเราไปชมตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดกันหน่อยนะครับซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ทำแต้มทาบจากฝูงท็อตแนมสเปอร์ติดๆเลยนะครับมีแต้มเท่ากันที่ ยี่สิบสี่ คะแนนแต่ผลตามประตูได้เสียนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ดีกว่าจึงนำเป็นจ่าฝูงนะครับ โดยตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบเรียลไทม์นะครับหลังจบนัดที่ สิบเอ็ด ของสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะฮะโดยจ่าฝูงเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะมีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับโดยประตูบวกอยู่ สิบสี่ ลูกส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับที่สองมี ยี่สิบสี่ แต้มเท่ากันนะฮะโดยแข่งเท่ากัน สิบเอ็ด นัดบวกอยู่ เก้า ประตูนะฮะก็เป็นรองประตูได้เสียส่วนเชลซีนะอยู่อันดับที่สามนะครับมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนแข่งไป สิบเอ็ด นัดบวก สิบสี่ ลูกส่วนอันดับที่สี่คือเลสเตอร์ซิตี้นะฮะมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน แข่งไป สิบเอ็ด นัดเท่ากันมีอยู่บวก หก ลูกนะครับส่วนโซนท้ายตารางนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีแค่หนึ่งแต้มส่วนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีหกแต้มและเบอร์ลี่มีหกแต้มตามลำดับนะครับสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราก็ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับทาบจ่าฝูงเป็นรองเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเองนะฮะฉะนั้นแล้วนะครับปีนี้ผู้ท้าชิงของลิเวอร์พูลก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะอย่างจริงจังแล้วนะฮะสำหรับโชเซ่ มูรินโญ่ปะทะกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับปีนี้ก็ลุ้นกันยาวๆนะฮะ อดีตประธานสโมสรเรนเจอร์ชื่อว่าสตีเวนเจอร์ราร์ดจะกลับมาคุมทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า เพื่อรอเจอร์เก้นคล็อปหมดสัญญากับลิเวอร์พูล เดฟคิงนะครับอดีตประธานสโมสรเรนเจอร์ออกมายกย่องการทำงานของสตีเวนเจอร์ราร์ดในการทำงานคุมทีมเรนเจอร์ในฤดูกาลนี้อย่างยอดเยี่ยมด้วยผลงานที่ยังไม่แพ้ใครในทุกฤดูกาลในการแข่งขันฤดูกาลนี้พร้อมพาทีมรั้งตำแหน่งจ่าฝูงสกอตติชพรีเมียร์ลีกโดยมีแต้มนำเชลติกคู่แข่งตัวฉกาจถึง สิบเอ็ด แต้มเลยนะครับและกำลังเป็นกุนซือเรนเจอร์คนแรกที่หยุดสถิติการคว้าแชมป์สิบสมัยรวดของเชลติกลงได้ในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของสตีเวนเจอร์ราร์ดอดีตตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลที่ทำได้กับเรนเจอร์ทำให้ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่บรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากเห็นเจอร์ราร์ดกลับไปคุมทีมสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเขาหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปวางมือไปในอีก สี่ ปีข้างหน้าซึ่งผมก็เชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้นมีความเป็นไปได้ที่สตีเวนเจอร์ราร์ดจะตัดสินใจรับงานคุมทีมลิเวอร์พูลแต่สำหรับเขาในตอนนี้ก็ยังมีหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในการพาทีมเรนเจอร์กลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งและกลับมาคว้าแชมป์ลีกสกอตติชพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับหลังจากที่แฟนบอลเรนเจอร์ต้องทนเห็นเชลติกคว้าแชมป์ในช่วงตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ในเกมสกอตติชพรีเมียร์ลีกแข่งขันไปแล้วทั้งสิ้น สิบหก เกม โดยเรนเจอร์เก็บไปถึง สี่สิบสี่ แต้ม โดยแบ่งเป็นชนะ สิบสี่ เสมอ สอง นำหน้าเชลติกไกลสุกูถึง สิบสาม คะแนน โอกาสคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้สดใสนะครับ และสำหรับผลงานในเวทียุโรปก็ถือว่าเข้าตา โดยผ่านไป ห้า นัด เรนเจอร์ชนะไปถึง สาม นัด เสมอ สอง นัด ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกัน และผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เป็นผลสำเร็จ โดยคิงนะฮะเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เจอราร์ดจะพยายามมองหาความก้าวหน้าอาชีพการทำงานของเขาอีกครั้งหนึ่งกับสโมสรอื่นๆที่ใหญ่กว่าเรนเจอร์ เพราะเขาคงจะไม่อยู่กับเรนเจอร์ตลอดไปอย่างแน่นอน ซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะอยู่กับเรนเจอร์อีกเพียง หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้น และการพาทีมเรนเจอร์มาคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งในรอบ สิบ ปี นั่นถือเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่งใหญ่ของเขาเป็นอย่างมาก และเขาน่าจะมีทีมที่ใหญ่กว่า และให้เงินตอบแทนที่สูงกว่าเรนเจอร์ที่ยื่นเข้ามาเสนอให้กับเขาหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน โดยคิงอ้างว่าต่อไปนะครับเจอราร์ดจะต้องไปรับการติดต่อคุมทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน และการจะตอบรับหรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าลีกสกอตแลนด์นั้นมันกำลังจะเล็กเกินไปสำหรับเขาแล้ว เขาอาจจะอยู่กับเรนเจอร์อีกปี จากนั้นก็ย้ายไปคุมทีมพรีเมียร์ลีกอีกสักสองปี ก่อนที่จะรับงานคุมทีมลิเวอร์พูลอย่างเต็มตัวหลังเจอร์เก้นคล็อปอำลาทีมไป แน่นอนว่าผมเชื่อว่าสตีเวนเจอร์ราร์ดจะลาออกจากเรนเจอร์ในเร็วๆนี้ ผมรู้สึกดีว่าเขาไม่ใช่คนทำงานเพราะเรื่องเงิน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินค่าจ้างของทีมที่ใหญ่กว่านั้น มันน่าดึงดูดใจและสร้างความท้าทายให้กับเขาในการย้ายไปคุมทีมที่ใหญ่กว่า ซึ่งเรื่องนี้มันก็ถูกต้องอยู่แล้วสำหรับวงการฟุตบอลที่ทุกคนก็ต้องการย้ายสู่ทีมที่ใหญ่ขึ้น แต่ผมก็เชื่อว่าปีหน้าเขาจะอยู่กับเรนเจอร์ต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งปี เพราะการที่คุมทีมของเขาได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้น มันเป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมทุกคนต่างอยากสัมผัส และเขากำลังที่จะเข้าใกล้กับโอกาสนั้น เพราะเรนเจอร์กำลังจะคว้าแชมป์ลีกในปีนี้ โดยคิงนะฮะซึ่งเป็นอดีตประธานสโมสรกล่าวกับเว็บไซต์ของสโมสรเรนเจอร์นะฮะ ก็เล็งไปแล้วนะครับเป็นทายาทของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรา โรเบโต ฟิร์มิโนต้องอยู่ ฮากิฟชี้โมซาลาและมาเน่คือคนที่จะต้องเสียตำแหน่งให้กับดิโก้โจตา โอเว่นฮากิฟนะครับอดีตกองกลางตัวรับของทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าโรเบโต ฟิร์มิโนเหมาะเป็นกองหน้าตัวหลักของลิเวอร์พูลแล้วเลือกให้โมเมดซาลาซาดิโอมาเน่และดิโก้โจตาสลับสับเปลี่ยนกันออกสตาร์ทตามแต่ละสถานการณ์ ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะ drop โรเบโต ฟิร์มิโนเป็นตัวสำรองได้อีกแล้วนะครับเพราะเขาคือผู้เล่นที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อรูปเกมของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ฮากิฟกล่าวกับ บี ที Sport เขาเป็นนักฟุตบอลที่มีความเห็นแก่ตัวน้อยที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแห่งนี้และเป็นตัวเชื่อมเกมบุกให้ไหลลื่นอย่างที่ไม่มีใครสามารถทำได้แม้แต่คนเดียว ขณะเดียวกันในเกมที่โชต้าลงเล่นเป็นตัวจริงแทนซาร่าทรงบอลของลิเวอร์พูลกลับดูอันตรายมากกว่าปกติด้วยซ้ำแถมพอลองใช้มาเน่โชต้าซาร่าเป็นสามประสานร่วมกันผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่คาดหวังเอาไว้นั่นหมายความว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังคิดหนักเกี่ยวกับการจัด สิบเอ็ด ตัวแรกอยู่แน่นอนบอกตรงๆนะครับผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าเจอร์เก้นคล็อปจะตัดสินใจยังไงเพราะทางเลือกอื่นอย่างส่งสี่คนนี้ออกสตาร์ทเหมือนกับเกมที่พบกับแมนซิตี้ก็ work สุดๆเช่นเดียวกันนะครับโอ้โห นูโน่ อาสปิริโตซานโตกุนซือวูฟแฮมตันยอมรับว่าการที่ลูกทีมไม่สามารถแก้เกมการไล่ล่า pressing ของลิเวอร์พูลได้รวมถึงการขาดลาอูล ฮิเมเนสหัวหอกตัวเก่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทีมวูฟแฮมตันพ่ายยับเยินถึง สี่ศูนย์ วูฟแฮมตันต้องขาดราอูล ฮิเมเนสหัวหอกตัวเก่งเพราะได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมพบกับอาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็โดนลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์ทะลวงเละเทะไปสี่ประตูต่อศูนย์ขาดมาไม่กี่เสียลวดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยกุนซือโปรตุเกสกล่าวว่าผลการแข่งขันก็ออกมาตามฟอร์มการเล่นเราทำได้ไม่ดีนักในวันนี้ เราเริ่มเกมได้ดีแต่ก็ไม่ได้เล่นง่ายเลยตลอดทั้งเกม เราทำได้ไม่ดีพอกับการครองบอลรวมถึงการสร้างโอกาสเพียงแค่หนเดียวเท่านั้นการไม่มีราอูล ฮิเมเนสถือว่าเสียหายมากแต่เราก็ไม่มีทางเลือกต้องหาทางแก้ไขกันต่อไป มันไม่เกี่ยวกับสภาพจิตใจนะครับผมคิดว่าเราไม่สามารถแก้เกม pressing ของลิเวอร์พูลได้เลยเราจะเดินหน้าต่อสู้กันไปนี่คือสถานการณ์ณตอนนี้ผมยอมรับว่าสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้โดยแพ้ราบคาบนะครับไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น เจอร์เก้นคล็อปเชื่อโยอาคิมเลิฟพาอินซิเล็กเยอรมันประสบความสำเร็จแน่ๆเจอร์เก้นคล็อปในยันลิเวอร์พูลเชื่อว่าโยอาคิมเลิฟจะสามารถนำทีมชาติเยอรมันกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งได้ เจอร์เก้นคล็อปตกเป็นข่าวถูกดึงมาเป็นตัวแทนของโยอาคิมเลิฟในนามทีมชาติเยอรมันนะครับจนเขาจะต้องออกมาเบรกกระแสด้วยการออกมาบอกว่าณตอนนี้โยอาคิมเลิฟยังทำหน้าที่เป็นนายใหญ่ทีมชาติเยอรมันและมีโอกาสที่จะนำทีมประสบความสำเร็จ ด้วยนะครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด รอบสุดท้ายกลางปีหน้า ผู้คนพากันพูดถึงโค้ชคนใหม่ว่าจะทำผลงานได้ดีกว่าอย่างปุ๊บปั๊บแต่โยกี้เลิฟประสบความสำเร็จอย่างมากมายมาหลายปีแล้วนะครับ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวหลังถูกถามเรื่อง ตัวเขากับทีมชาติเยอรมัน มีโอกาสมากที่โยกี้จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในปีหน้าในยูโรรอบสุดท้ายบางทีก็อาจจะนำทีมคว้าแชมป์เลยก็ได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับก็ถือเป็นข่าวดีของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับซึ่งภาพล่าสุดนะครับเวอร์กิล ฟานไดค์นะฮะก็ไปนั่งชมเกมในสนามแอนฟิลด์ในนัดล่าสุดที่ถล่มเอาชนะวูฟแฮมตันวันเลไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับเรียกได้ว่านักเตะทยอยจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วนะฮะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นฟอร์มแชมป์แบบนี้ลุ้นกันยาวๆนะครับสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ต่อไปก็จะกลายเป็นทีมที่ฟูลทีมขึ้นนะฮะต้องมารอติดตามชมและร่วมเชียร์และรับข่าวสารไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับพบกันใหม่สวัสดีครับ
Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.